Welcome to นักสืบสุขภาพ Podcast with Dr. Gang and Dr. Jibby.
ถามกันมาเลยค่ะ บอกมาเลย กินอะไรดี ไม่กินอะไรดี
อื
<laughs> ขอสรุป
ม
ได
<laughs> ใช่ไหม้ฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์นักสืบสุขภาพของเราสองคนนะคะ ดิฉัน พันรำเพยหรือว่าจิบี้ค่ะ
ครับผมสุรพงษ์หรือว่าดรเก่งนะครับเราสองคนก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้หัวข้อที่เราจะมาคุยกันหัวข้ออะไรครับดรจิ๊บ
<laughs> วันนี้คือมีเสียงเรียกร้องมามากว่า
อืม
เรื่อง Microbiome เนี่ยหลายคนสนใจมาก แล้วก็อยากให้เราสรุปว่าแบบ โอเค
อืม
เขารู้แล้วล่ะว่าตอนนี้เจ้าแบคทีเรียพวกเนี้ยที่อยู่ในลำไส้ของเราเนี่ยมีความสำคัญ นะคะเขาแต่คือทำยังไงถึงที่เราจะเลี้ยงแบคทีเรียพวกนี้ก็คือเขาถามกันมาเลยค่ะ
ใช่
บอกมาเลย กินอะไรดี ไม่กินอะไรดี
อื
<laughs> ขอสรุป
ม <laughs> ใช่ไหมฮะ
ได้ แล้ว
เราสรุปก่อนให้สำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ฟังใน
ใช่
episode ที่แล้วนะครับว่า
ค่ะ
gut microbiome หรือ microbiome เนี่ยมันดีกับเรายังไงคือหนึ่งเป็น สามารถที่จะช่วยลดการอักเสบหรือว่าช่วยควบคุมทำให้ ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยทำงานได้ดีใช่ไหมครับ
ค่ะ
สองก็ช่วยในการย่อยอาหารแล้วก็สร้างสารอาหารที่จำเป็นด้วยไม่ว่าจะเป็นพวกวิตามินนะ
วิตามินใช่ค่ะ
ใช่หรือว่าสารอาหารที่เรา อาจจะได้ไม่เพียงพอจากการกินอาหารทั่วไปนะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นก็ สิ่งมีชีวิตเล็กๆนี้เนี่ยก็ยัง สร้างสารจำพวกสารสื่อประสาทนะฮะสารสื่อประสาทได้ด้วยแล้วก็
ค่ะ
สร้างสารที่เราเรียกว่า short chain fatty acid
อืมอืมค่ะ
นะครับซึ่งก็คือเป็นไขมันเส้นสั้นๆนะฮะ
ซึ่งไปเกี่ยวข้องกับการสร้างฮอร์โมนของเรา
ใช่ใช่แล้วก็เป็นการไปลดการอักเสบของร่างกายได้ด้วยนะฮะ
ด้วย ค่ะ ค่ะทีนี้เรา
ก็เป็นประโยชน์
ใช่แต่คือ เนื่องจากเขาอยู่ในกัดอยู่ใน
อืม
ลำไส้ของเราอยู่ในทางเดินอาหารของเรา สิ่งที่เขากินเนี่ยก็คืออาหารที่เรากินใช่
สิ่งที่เรากินสิ่งที่เรากินไม่ใช่เขากิน <laughs> เขาจะร
<laughs> รอ
อสิ่งที่เรากินเข้าไปใช่ไหม
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากจะที่ถ้าเราอยากจะเลี้ยงแบคทีเรียดีๆเพื่อที่จะได้ผลประโยชน์จากการลดการอักเสบ
อืม
อ่า สร้างสารอาหารก็คือเวลาเขาสร้างสารอาหารหรือว่าพวกวิตามินต่างๆก็คือเขาก็สร้างจากอาหารที่เรากินเขาย่อยออกมาแล้วมันก็เป็น
ใช่แล้วครับ ใช่
by product ของเขา
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเรากินของดี
ครับ
เขาก็สร้างของดีให้เรา
ใช่ ใช่คราวนี้ของดีในที่นี้เนี่ยคืออะไรครับดรจิ๊บถ้าเราจะลองมาไล่ดูว่าของที่เราควรจะกินแล้วก็กินเข้าไปแล้วเนี่ยตกไปถึงเจ้าพวก Microbiome ที่อยู่ใน ทางเดินอาหารของเราเนี่ยนะฮะมียกตัวอย่างเช่นอะไรบ้าง
ทางเดินอาหารของเรา ค่ะ อย่างแรกเลยถ้าเกิดเราท่านผู้ฟังจำ episode ที่แล้วได้ว่าในนมแม่เนี่ยมี
อืม
human milk oligosaccharide คือสารอาหารที่เราเองเนี่ยย่อยดูดซึมไม่ได้
อืม ครับ
แต่มันก็จะหลงเหลือไปถึงพวกแบคทีเรียในลำไส้เป็นอาหารให้เขา เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นสารอาหารที่เราย่อยดูดซึมไม่ได้
อืม อืมใช่ใช่
อย่างเช่น อย่างแรกก็คือพวกไฟเบอร์ค่ะ พวกกากใย
พวกกากใยทั้งหลายใช่ไหมฮะ
ค่ะ ที่อยู่ในพืชผักผลไม้ทั้งหลาย
อืม
คือพวกกากใยพวกนี้ จะเรียกว่าที่เราได้ยินกันบ่อยๆอะค่ะว่าพรีไบโอติกใช่ไหมคะ พ
อืม
ี่ เก่งคง
ใช่ใช่เคยได้ยินกันแล้วนะฮะสำหรับ
ตามโฆษณา
ท่านผู้ฟังที่รักสุขภาพนะฮะพรีไบโอติกก็อาจจะเคยได้ยินคำนี้แล้วก็อาจจะเคยได้เห็นผลิตภัณฑ์ที่วางขายตามท้องตลาดด้วยนะฮะว่า
ค่ะ ค่ะ
เออเนี่ยมันมีพรีไบโอติกอะไรบางคนก็อาจจะสงสัยว่าพรีไบโอติกเนี่ยคืออะไร
ค่ะ
นะฮะ
แต่คือเราก็บอกได้เลยว่ามันคือสารอาหารที่เราย่อยไม่ได้ เป็นกากใยที่
อืม
ย่อยและดูดซึมไม่ได้ในลำไส้เล็ก เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือไปถึงลำไส้ใหญ่
ครับ
ซึ่งมีแบคทีเรียจำนวนมากที่อยู่ในลำไส้ใหญ่รอ
ครับ
ที่จะ จับสารอาหารพวกนี้มาย่อยกิน แล้วก็
ใช่ใช่
เหมือนเขาก็กินอาหารไปด้วยค่ะ เขาก็โตไปด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเลี้ยงตัวดีๆ
ใช่ครับ
เราก็ต้องกินอาหารดีๆกากใย
ถูกต้องและอย่างที่ดรจิ๊บว่าก็คือกากใยที่เรากินจากพืชผักถั่วนะแล้วก็
ค่ะ
พวกธัญพืชทั้งหลายนะฮะอันนี้การที่เรากินกากใยเนี่ยก็คือยิ่งเรากิน พืชที่มีกากใยที่หลากหลายเท่าไหร่ก็มีประโยชน์นะครับเพราะว่ามันก็เพิ่มความหลากหลายสำหรับอาหารที่จะไปเลี้ยงเจ้าพวกกัด
ใช่ ค่ะ
Microbiome พวกนี้ด้วยนะครับ
ใช่ ก็จะเนื่องจากถ้าเรากินอย่างหลากหลาย เราก็จะสามารถเลี้ยงได้หลากหลายแบคทีเรีย
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็จะมีประชากรแบคทีเรียที่หลากหลาย
ใช่ใช่ ใช่ครับ
เราจะชอบความหลากหลาย
ใช่ใช่เพราะว่ามันมีการศึกษามาแล้วนะฮะว่ายิ่งคนที่มี พวก gut microbiome ที่มีความหลากหลายหลายๆชนิดเนี่ย
ค่ะ
จะดูแล้วสุขภาพโดยรวมของคนพวกนี้กลุ่มนี้นะฮะ
ค่ะ
จะมีสุขภาพโดยรวมที่ดีกว่า
ค่ะ
กลุ่มคนที่ มี gut microbiome ที่มีความหลากหลายน้อยกว่า
ค่ะมีจำนวนชนิดของแบคทีเรียที่น้อยกว่า
ใช่ไหมครับ ใช่ใช่ ใช่
ค่ะ
ครับ
ก็คือ อย่างเช่น ในกลุ่มที่ถ้าเกิดเรากินอาหารที่จำเจบ่อยๆหรือว่ากินแต่เนื้อสัตว์ไม่กินกากใยอะค่ะ
อืม อืม
แบคทีเรียดีๆก็จะไม่มีอาหารกินเพราะฉะนั้น
ใช่
เขาก็ จะไม่อยู่เพราะว่าเนื่องจากอย่างที่เราคุยไปใน episode ที่แล้วว่า แบคที Microbiome เนี่ย
อืม
คือมันมีความเปลี่ยนแปลงง่ายเนื่องจากเรากินแล้วก็ขับถ่าย
ใช่ครับใช่ใช่เรากินแล้วก็บางทีขับถ่ายออกมามันก็หลุดออกมาด้วยใช่ไหม
<laughs> ใช่เพราะว่าอย่างที่เราบอกว่า
อืมเพราะฉะนั้น
อุจจาระเนี่ย10กรัมเป็นแบคทีเรียไปแล้ว5-6กรัม
อืม
เพราะฉะนั้นครึ่งหนึ่งก็เป็นแบคทีเรียเพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆเติม แบคทีเรียเข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นอาหารหนึ่งก็คืออาหารที่เราไปเลี้ยงเขาคือพวกกากใยสองก็คือ
ครับ
ตัวเขาตัวแบคทีเรียดีๆ หรือว่าที่อาจท่านผู้ฟังอาจจะได้ยินในชื่อโป
อืม ที่เราเรียกว่าโปรไบโอติก
รไบโอติก
โปรไบโอติกใช่ไหมครับ
โปรไบโอติกคือแบคทีเรียใช่ไหมคะพรีไบโอติกคือ
ครับอืม
อาหารของแบคทีเรีย
อาหารของแบคทีเรีย
ค่ะเพราะฉะนั้นเรามีพรีไบโอติกแล้วเราก็ต้องคอยเติมโปรไบโอติกก็คือตัวแบคทีเรียด้วยมีในอาหารจำพวกไหนมากคะพี่เก่ง
อืม โปรไบโอติก ใช่ ในพวกอาหารพวกโปรไบโอติกเราก็ต้องมาคิดว่าเอออาหารไหนล่ะที่มันมีสิ่งมีชีวิตเล็กๆพวกนี้เยอะก็ต้องคิดถึงอาหารพวกไม่ใช่อาหารเน่าเสียนะดรจิ๊บนะ
<laughs> ค่ะ
บางทีมันก็มีปนๆกันคือจริงๆแล้วเนี่ยพวกอาหารอย่างคนบรรพบุรุษของเราจริงๆเนี่ยเมื่อก่อนอาหารการกินของเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นอาหารที่มีประโยชน์กับการสร้างความหลากหลายของ gut microbiome ของเรานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูในแง่ของโปรไบโอติกที่มีประโยชน์กับเราก็คืออาหารที่มีสิ่งมีชีวิตเล็กๆพวกนี้เนี่ยเจือปนเข้ามาด้วย
ค่ะ
นะครับ ก็คืออาจจะเป็นอาหารหมักดองใช่ไหมครับอาหารที่ มี เชื้อจำ เชื้อปะปนอยู่นะเช่น
ค่ะ
ยกตัวอย่าง
หมักดองดีๆอย่างเช่น
อืม
ก็มีเชื้อที่ดีอยู่อย่างเช่นโยเกิร์ต
ใช่ใช่
ค่ะที่เขาบอกว่ามีจุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัส
เกิด ใช่ครับอันนี้ก็คือโยเกิร์ตมีพวก ผักหมักดองกิมจิใช่ไหมฮะกิมจิ
กิมจิค่ะเขาพบว่ามีแบคทีเรียเยอะเลยแบคทีเรียดีๆเยอะเลย
ใช่กิมจิ ใช่ แบคทีเรียดีๆหรือเป็นอาหารหรือเป็นพวกเครื่องดื่มที่ตอนนี้เริ่มมีความนิยมมากขึ้นกัมพูชานะกัมพูชาก็คือ
อืม ของ อ๋อใช่
เป็นชาเป็นชาหมักใช่ไหมฮะที่ทำให้
หมัก ค่ะ
พวก สิ่งมีชีวิตเล็กๆพวกนี้เนี่ยอยู่เยอะเลยนะก็คือเป็นแหล่งของโปรไบโอติกที่มีประโยชน์กับ
ค่ะ ค่ะ
การมาเสริมสร้างให้ gut microbiome ของเราเนี่ยมีความหลากหลายมากขึ้น
แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตอนนี้ไม่รู้ที่เมืองไทยมีขายไหมอะคะ
ใช่ไหม อืม
คีเฟอร์หรือคาเฟีย
คีเฟอร์
เป็นเหมือน
อันนี้ได้ยินดรจิบพูดมานานแล้วอยากจะลองชิมมากเลยแต่ไม่รู้จักนะว่ามันคืออะไร
<laughs> มันเหมือนโยเกิร์ตอะค่ะเป็นมันอาจจะเป็นเหลวกว่าโยเกิร์ตนิดนึงแต่แล้วแต่ว่าใครทำถ้าเกิดทำ
อ๋อ ครับ
ปล่อยให้มันหมักนานหน่อยมันก็จะมีความเปรี้ยวมากพอเปรี้ยวมากโปรตีนในนมมันก็จะเหมือนกับ
อืม
curdle คือมันก็จะ
อืม
ยังไงอะมันเป็นมวลมากขึ้นมันก็จะหนาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือมันเหมือนโยเกิร์ตเลยแต่ว่าในโยเกิร์ตเนี่ยเราอาจจะมีแบคทีเรียแค่สองสามชนิด
ครับ อื ม ครับ
แต่ว่าในคีเฟียหรือว่าคีเฟอร์ไม่รู้ว่าอ่านว่ายังไงจริงๆแล้ว <laughs> แต่มันสะกด
อื มได้ยิน
KEFIR
อืมอืมอันนี้ก็คือมี
เขาบอกว่ามีถึง
โปรไบโอติก40ชนิดเลยโอ้โห
40ชนิด ค่ะ แล้วเขาก็พบว่าในงานวิจัยพบว่า
เยอะมาก
โปรไบโอติกกลุ่มนี้ สามารถเกาะติดหรือว่า colonize คือไปอยู่ในลำไส้ได้แบบ
อืม
คือแบบสามารถจับจองพื้นที่ได้อย่างถาวร
ครับ
ดีกว่าแบบแบคทีเรียแต่ว่าคือเราก็ค่อยๆเติมไป
อืม อืมอืม
คือ ถ้าสรุปก็คือสองอย่าง
สรุปก็คือสองอย่าง
กากใย
กักใยใช่ไหมฮะหนึ่งสองก็คือ
ค่ะคือพรีไบโอติกแล้วก็สองคือโปรไบโอติก
โปรไบโอติก ครับแล้ว
คืออาหารหมักดอง
อันนี้ก็คือสิ่งที่ควรกินแล้วจริงๆมันก็มีสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงด้วยนะใช่ไหมดรจิบว่าสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือสิ่งที่เรากินเข้าไปหรือรับเข้าไปแล้วเนี่ยอาจจะทำให้
ใช่ค่ะ
พวก gut microbiome ของเราพวกนี้เนี่ยถูกทำลายไปได้นะฮะก็อย่างที่ทุกท่านก็คงรู้ก็คือพวก
ค่ะ
ยาปฏิชีวนะทั้งหลายนะครับก็คือกินเข้าไปก็เหมือนกับเราทิ้งระเบิดใส่ให้กับพวกสิ่งมีชีวิตเล็กๆนี้
ค่ะ เออเขาเปรียบเทียบถึงขนาดเป็นแบบ
นะฮะ
nuclear bomb เลยนะคะ
ใช่เป็น nuclear bomb ล้างแบบว่า
<laughs>
ecosystem ก็คือล้างระบบนิเวศในลำไส้ของเราไปเลยนะฮะก็คือแบบ
ค่ะ แล้วก็
เรา ทำให้เราสูญเสีย
ใช่แต่ว่าคือ
gut microbiome ไปเยอะ
อย่างที่ เราพูดกันไปว่าถึงเราสูญเสียไป
อืม
เราไม่ได้กิน antibiotic เป็นปีๆใช่ไหมคะเนาะเพราะฉะนั้นเราก็กินให้ครบโดสพอครบโดสจบก็หยุด
ครับใช่ อืม
แล้วก็ค่อยค่อยๆเติมแบคทีเรียดีๆเข้าไปเนื่องจาก
อืม
เหมือนกับโดนทำร้ายล้างไปเยอะแล้วเราก็เติม
ใช
พวก
่
อาหารหมักดองธรรมชาติ
ใช่ครับ
เข้าไป
ใช่คืออันนี้การใช้ยาปฏิชีวนะจริงๆหลายๆคนก็อาจจะบอกว่ามันก็อาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะบางคนก็มี
ใช่ค่ะ
โรคติดเชื้ออะไรมากมายนะฮะแต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็คือพยายามที่จะหลีกเลี่ยงนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าไอตัวกัด Microbiome เนี่ยมันจะสามารถที่จะฟื้นขึ้นมาได้หลังจากเราหยุดยาปฏิชีวนะพวกนี้ไปแล้วเนี่ยแต่ก็มีการศึกษาบอกว่าถึงมันฟื้นขึ้นมาได้เนี่ยมันก็ไม่เหมือนเดิม100%
อืมใช่ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับแต่ว่าถ้าจำเป็นจริงๆก็คือก็ให้อยู่ใน
ค่ะ
คำแนะนำของแพทย์ละกันว่าสมควรที่จะใช้หรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
นะ
ค่ะเพราะฉะนั้นอย่างที่เราคุยกันไว้ว่าคือ
ครับ
antibiotic อย่าใช้พร่ำเพรื่อ
อย่าใช้พร่ำเพรื่อนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็มีอาหารบางจำพวกซึ่งมีสารไอพวกแต่งเติมอาหารทั้งหลาย่นะก็ทำให้พวก
ค่ะ ค่ะ ใช ค่ะ
กัด Microbiome เนี่ย
ค่ะ
ถูกทำลายได้เหมือนกัน
อย่างเช่นในกลุ่ม
นะครับ
E
ใช่อีทั้งหลาย <laughs> อีทั้งหลายพวก
E E E <laughs> ถ้าเกิดเราไปดูตามแพ็กเกจจิ้งนะคะเนาะบางทีเราพลิกกลับมานี่แบบ
เออ
E 205 E 340 E 6 E พวกนี้ <laughs> มันคืออะไร
อีพวกเดใช่พวกสารแต่งกลิ่นสารแต่งรสสารอาหารสารกันบูดนะแล้วก็สารที่ทำให้อาหารมี
ค่ะ
texture ที่น่ากินขึ้นอะไรพวกนี้เนี่ย
ค่ะอย่าง E นี่ E พวกนี้นี่คือมาจาก emulsifier หรือเปล่าคะ
emulsifier ครับใช่ใช่
อ๋อ อ๋อ additive อะไรพวกนี้หรือเปล่าอ๋อ
ใช่ใช่ใช่ก็คือพวกนี้ก็จะอยู่ในพวกสารพวกอาหารที่เป็นอาหารสำเร็จรูปอาหารกระป๋อง
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
ถ้าดรจิตไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าไปเดินช้อปปิ้งเนี่ยก็หลีกเลี่ยงตรงนี้ซึ่งดรจิ๊บก็ทำอยู่แล้วใช่ไหมอืม
ค่ะ ลองดูทุกคนค่ะเดี๋ยวนี้แบบจะซื้ออะไรก็หยิบมาพลิกดูก่อนเลย
อืม
มี E ไหม ไม่มี E กินได้แต่บางทีเขาก็ไม่เขียน
อืม
E นะคะบางทีเขาก็เขียนแบบ
อืมอืม
preservative
อื
like potassium sorbate
ม อืม
nitrite nitrate พวกเนี้ยค่ะพวกนี้ก็
ใช่
เป็นสารpreservative หรือว่าสารกันบูดเพราะฉะนั้น
สารกันบูดใช่ครับ
อืมอืมมันจะไปยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียเพราะฉะนั้นมันก็จะไป
อืม
อ่าทำให้แบบ แบค Microbiome ของเรา ไม่มีความสุข
ใช่ใช่นะครับ
<laughs> not happy
ใช่ not happy แล้วก็มันก็ไปเปลี่ยนแปลงนะระบบนิเวศ ในลำไส้ของเรานะฮะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็สรุปนะคะ สั้นๆง่ายๆ วันนี้กินอะไรดีหรือไม่กินอะไรดี
อืม ครับกินอะไรดีก็คือหนึ่งกิน
หนึ่ง
พรีไบโอติกนะก็คือสิ่งที่เจ้าพวก gut microbiome เนี่ยชอบพวกอาหารกากใยทั้งหลายนะฮะ
ค่ะ
สองเพิ่มจำนวน gut microbiome ก็คือจากอาหารหมักดองนะฮะไม่ว่าจะเป็นกิมจิไม่ว่าจะเป็นโยเกิร์ตนะฮะหรืออะไรก็ตามที่เราชอบกินนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็สามก็คือหลีกเลี่ยงสิ่งที่
สิ่ง
ไปกระทบกับพวก gut microbiome ไม่ว่าจะเป็นยาปฏิชีวนะหรือว่าสารที่ใส่เข้าไปในอาหาร
นะคะพวก processed food ที่มี
นะฮะ พวก processed food
E ทั้งหลายนะคะ
ใช่ใช่ครับ
นะคะ ง่ายๆเลยแค่นี้แบคทีเรีย
ครับ ง่ายๆเลย
ในกัดของเราหรือว่าในแบคทีเรียในลำไส้ก็จะอยู่กับเราอย่างมีความสุขช่วยเรา พัฒนาสุขภาพชีวิตแล้วก็สุข่ภาพจิต
ใช สุขภาพจิตใช่แล้วเราก็จะสุขภาพดีเปล่งปลั่งออกมาจากข้างในนะฮะ
ใช่ ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะงั้นวันนี้อย่าลืมนะคะไปเติม ทั้งพรีและโปรไบโอติกกันค่ะ
อืม ใช่ครับครับแล้วก็เราจะมาสุขภาพดีไปด้วยกันนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจอกันใหม่นะครับ
ค่ะ เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ